อุปกรณ์การทำขนมเลยจ้า อย่างเช่นแป้งก็ยังไม่ได้ไปซื้อเนาะ นั่นแหละ น้ำตาลก็ยังไม่มีเนาะ เก็บเนื้อตาลนี่เอาใส่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนละจ้ะ เนาะ แล้วก็เอามาใส่ถุงเอาไว้แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็น่าจะแบ่งเอาไว้สักสองถุง มันน่าจะหมดละมั้ง ได้แล้วถุงนึง ไม่ต้องใส่เยอะดอกจ้า นะจ๊ะ นะ ที่ก้อนที่เหลือเนาะ เราก็เอายกก้อนมาแล้วเราก็นี่กลิ้งไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ กลิ้งไป มันก็จะเกาะอยู่กับก้อนใหญ่ๆ แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่วิธีเอาอันอย่างที่เหลือเนาะ เพราะว่าเอาช้อนขูดมาก็เชิงยากเนาะ นี่ <laughs> อันนี้ใช้ได้ดีนะเนี่ย นะจ๊ะ เอากลิ้งไปแบบนี้เนาะ มันก็จะติดกันขึ้นมาเป็นก้อนเป็นก้อน หัวใสละวายละยายเฟืองเอ้ย <laughs> นี่ได้มาแล้วก้อนหนึ่งนะ เดี๋ยวไปหาถุงใส่อีกแหละจ้า ใส่ถุงแล้วก็รีดให้มันบางๆ แบบนี้เนาะ ความเย็นมันจะได้ทั่วถึงนะจ๊ะ นี่ ทำให้มันเป็นแผ่นแบบนี้แหละจ้ะ เก็บง่ายนะจ๊ะ นี่ ถุงหนึ่ง นี่ถุงที่สองนะจ๊ะ ก็ได้แค่นี้แหละแกเอ้ย ตาลตั้งเยอะตั้งแยะนะ เพราะว่ามันเป็นตาลที่พันธุ์ที่เนื้อน้อยนะจ๊ะ ไม่ใช่ตาลหม้อ ตาลหม้อมันจะได้หลายกว่านี้เนาะ นะจ๊ะ ก็ได้แค่นี้แหละ สองอันนี่แหละจ้ะ นะคะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนเนาะ จะใส่ห้องธรรมดาไว้ก่อนก็ได้ ถ้าว่าอยากเก็บไว้เป็นปีเป็นเดือนก็ใส่ห้องฟรีซเด้อ